ครับ อันนี้มา test นะครับ รถ 2.5 ตันเสายก 4 เมตร 50 นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลฉวนชัย 490 นะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้นะครับ ออปชันที่มาเนี่ยก็คือจะเป็นเสาเข้าตู้นะครับ มาพร้อมกับตัว SIDESHIFT นะครับ เห็นไหมครับ สไลด์เข้าออก งานมาตรฐานนะครับ เอียงเข้าออกได้นะครับ ปั๊มดีนะครับ ไม่ต้องรอเลย มาพร้อมกับตัวโมเดลที่ผ่านตัวใหม่นะครับ ของเฮลิจะเป็น K2 นะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่แล้วนะครับ เสา3ท่อนนะครับ เข้าตู้คอนเทนเนอร์ได้สบายนะครับ ตั้งแต่ 20 40 40 ฟุต high cube นี่เหลือแหล่เลยครับ เห็นไหมครับ มี free lift เนี่ยประมาณเมตร 60 เมตร 70 เซนนะครับ ตักได้ถึงเรียกว่า 2 ใน 3 ของตู้คอนเทนเนอร์ได้เลยครับสบายเลยครับ เดี๋ยวเราลอง test ความแรงกันดูนะครับ เครื่องยนต์ฉวนชัย 490 นี่เป็นตัวที่ขายค่อนข้างดีนะครับ โอเค รถไม่ได้รอรอบเลยนะครับ แล้วก็วงเลี้ยวค่อนข้างแคบคล่องตัวอยู่นะครับ โอ้ยสบายเลยครับ วนนี้มาหมุนเลยครับ แล้วก็คนขับไม่มีเสียอาการนะครับ เนื่องจากตัวนี้องศาล้อเนี่ยทำมาเยอะแล้วนะครับ เนี่ยหมุนได้ปิ้วเลยครับ เบรกสบายนะครับ เป็นแม่ลมเบรกแบบตัวใหญ่เลยนะครับ วิ่งดีเลยครับ ถือว่าเป็น 2.5 ตันที่ค่อนข้างคล่องตัวนะครับ อัตราเร่งเร็วนะครับ ถอยหลังวิ่งได้ดีเลยครับ โอ้ ถ้าลูกค้าดูไว้รถเล็กเข้าตู้คล่องตัวคล่องตัว 2.5 เลยครับ องศากลับรถแคบมากครับ เนี่ยผมวิ่งให้ดูนะครับ เราหักหมดเลยนะครับ หมุนในราคานะครับ 400,000 ต้นๆ และได้ออปชั่นครบหมด ถ้าเทียบกับรถญี่ปุ่นตัวนี้คุ้มสุดแล้วนะครับ สนใจติดต่อตามเบอร์ข้างล่างได้ครับ